สวัสดีครับ ในยุคนี้นะครับเป็น ยุคที่กลัวโควิด ครับ หนึ่งเก้า กันน่าดูนะครับพี่น้อง แล้วก็ได้รับผลกระทบ นะอย่างแสนสาหัส อยู่ประมาณ เป็นเดือนๆนะครับเป็นเดือนแล้ว แต่วันนี้นะครับผมจะมา ทำหน้ากาก ป้องกันโควิดที่ถูกต้องนะครับเราไม่ต้องไป ไป รอ ไปหาหน้ากากที่มันกักตุนนะครับ ไม่ต้องไปหาหน้ากากที่มันกักตุนนะครับอุปกรณ์ หาได้ง่ายๆนะครับนี่ครับ นี่ก็คืออ่า นี่ ฟองน้ำ ห้าบาทนะครับห้าบาทตามร้านก่อสร้าง ขายเครื่องมือก่อสร้างนะ ตามร้านที่มันขายเครื่องมือ นะครับ อันนี้ก็มันจะทำให้ให้นุ่ม เวลาเราเราลองหมวกนะแต่บางบางบางอันก็ไม่ต้องลองเดี๋ยว อันนี้เราทำมาแล้วนะฮะอันนี้ทำแล้ว นะครับอันนี้ทำแล้ว ใส่ดูครับเนี่ย มันจะป้องกันน้ำลาย กันละอองอะไรได้นะ อันนี้จะปลอดภัยที่สุดนะฮะอันนี้คือ หมอเขาบอกแพทย์บอกนะฮะอันนี้เราก็เป็นห่วงอยู่ท่านที่ใส่หน้ากาก อนามัยทุกวันเนี่ยมันป้องกันได้จริงหรือเปล่า แต่อันเนี้ยป้องกันได้ฮะ ละออง อันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนตอนทำผมก็ลืมถ่ายไว้ อันนี้ก็ทำทำเสร็จแล้วนี่ง่ายๆง่ายๆนะครับง่ายๆเนี่ย หมวกธรรมดาหมวกเรานี่แหละหมวกที่ใช้ ทุกวันเนี่ยนะ หมวกธรรมดานี่แหละครับ อันนี้ทำแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีหมวกอีก มีหมวกอีกสองใบเราจะทำอีกสองใบนะฮะ นี่หมวก ซื้อมายี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้อันนี้ก่อนนะ อันนี้เราแทบไม่ต้องใช้ฟองน้ำเลยนะ ไม่ต้องใช้ฟองน้ำเลย เราควรมีถุงพลาสติก <coughs> ถุงพลาสติก กล้องกล้องกล้องหน้า ถุงพลาสติกนะ อันนี้ ถุงยางหนาใสพิเศษนะครับ ความกว้างของถุงก็เจ็ดคูณสิบเอ็ดนะฮะ เป็นถุงแก้วนะครับ เป็นถุงแก้วที่ใส่ขนมนะ เขาเรียกถุงแก้วเนาะ ถุงแก้วใสพิเศษอ้าวเราเอามาก่อน ดึงมาหนึ่งอันนะครับ มันจะมีปากถุงตรงนี้เนาะ ปากถุงตรงนี้ เราก็เอาตะไคร้มาตัด ที่เป็นตูดถุง นะครับ ตัดเป็นตูดถุงแล้ว นะครับนี่ครับตัดเป็นตูดถุง ตอนที่ตัดเป็นตูดถุงสมควรที่อยู่ด้านใน ด้านบนด้านบนหมวกนะ มันจะได้สวยงาม เสร็จแล้วเราก็มานะครับ ตัดอีกข้างนึงออกเพื่อจะ อ่า นี่นะครับ ต้องระวังนิด เดี๋ยวมันจะไม่สวย ตะไคร้มันจะไม่คมนะถ้าไกลคมเราจะลูดลูดไปเลย ได้แล้วนะครับ เราก็เอาไปวัดก่อนนะ อันนี้เราจะออกแบบยังไงดี เราน่าจะทากาวนะครับทากาว ตรงนี้นะครับทากาวตรงนี้ เราต้องดูด้วยนะฮะ ว่าหมวกใบไหนมันเหมาะแบบไหน กาว หน้าดมนะฮะกาวหน้าดมมาก <laughs> แม่สมัยก่อนนี่โอ้โหนี่ อย่าไปทำนะครับ กาวรองเท้าเนี่ยกาวรองเท้า อ้าวเราทาทาเลยนะครับทาตรงนี้ ไม่ต้องกลัวเสียดายหมวกนะ เราทาเลย อันนี้เราจะไม่มีฟองน้ำเนาะ เพราะว่าหมวกมันเล็ก ไม่มีฟองน้ำ แต่ถ้าหมวกใหญ่ หมวกมันใหญ่ กว้างพอหัวเรา เราก็สมควรที่จะเอาฟองน้ำ ลองอีกเพื่อว่า ให้มันสบายหัวเวลาเราสวมเข้าไปมันจะได้นิ่มนะฮะ คือเราใช้กาวตัวเนี้ย มันจะ โดนน้ำมันจะไม่ไม่เป็นไรนะผมคิดเอาเองนะ เราก็วัดก่อน พอวัดปั๊บเราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป ง่ายฮะง่ายเนี่ยใส่เข้าไปเลยพอดีเลย เอ๊มันจะไม่ติดกาว รู้สึกพลาสติกตัวนี้มันจะไม่ติดกาว ไม่ติดกาวเราจะแก้ไขยังไง เราก็เอาฟองน้ำ ฟองน้ำเสริมเข้าไป เอาครึ่งเดียวก็พอ เพื่อไม่ไม่ให้เหงื่อออกเหงื่อไอ้ ไม่ให้เหงื่อติดไอ้นั่นเราด้วยเนาะไม่ให้เหงื่อติด อันนี้ทำแบบบ้านๆนะ ทำแบบบ้านๆเนาะ บ้านๆบ้านๆ บ้านๆแต่ป้องกัน ป้องกันได้แน่นอนครับ ป้องกันได้แน่นอนนะ เห็นไหมครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ง่ายๆครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกแก้วนะฮะพลาสติกแก้วนี้มันจะจะคงทนจะไม่อ่อนไม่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 ย้วยไม่ ไม่เละนะครับเราก็พยายาม เวลา ใช้แล้วก็วางให้มันดีเนี่ยเห็นไหม ปัญหามันคือ เราต้องใส่ ใส่สองชั้นนะ ต้องใส่สองชั้นแล้วล่ะ ก็ใส่อีกชั้นหนึ่ง พอพลาสติกกับผ้า พลาสติกกับกาวมันจะไม่ติดกันตอนนี้เราจะเอา เอาฟองน้ำเป็นตัวล่อ ล่อให้มันติดกาวนะ หมวกเนี่ย คือถ้าเลิกใช้เราก็คงทิ้งไป ไม่ใช่ หมดโควิดแล้วก็คงทิ้ง กาวนี่มันจะคืนตัวหรือเปล่า ก็เหมือนเดิมครับ เอาใส่เข้าไปเลย ลองดู กะดูก่อนนะครับว่า ให้มันเป็นศูนย์กลางหรือเปล่า หมวกอาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ก็โอเค โอเคนะ โอเคนะครับแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย